สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า สี่ สิงหาคม วันนอเคาะประชุมสองสภาโหวตนายก สสเพื่อไทยแซว เศรษฐานั่งสรหนึ่ง ที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภากล่าวถึงการนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภา เพื่อพิจารณาลงมติเห็นชอบโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสำหรับการประชุมร่วมกันของรัฐสภา คงจะไม่เกี่ยวกับการประชุมรัฐสภาอาเซียน ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่าง ห้าถึงสิบ สิงหาคม ซึ่งมีตนเองและสสบางคนไปเท่านั้น ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประชุมวุฒิสภา หากมีวาระที่ประธานได้กำหนดไว้ก็สามารถประชุมตามปกติได้ ส่วนการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นได้เลื่อนจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมออกไป เนื่องจากได้รับทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินทางธุรการแล้ว ดังนั้นต้องรอว่าวันที่ สาม สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับหรือไม่รับคำร้อง หากรับแล้วจะพิจารณาอย่างไร รวมทั้งสั่งให้สภาชะลอการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปหรือไม่ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้ในวันที่ สาม สิงหาคมดังนั้น สามารถที่จะประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในวันที่ สี่ สิงหาคม โดยมี สอง วาระคือ วาระแรก การเลือกนายกรัฐมนตรี และวาระสอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ความคืบหน้า รองประธานสหภาพยุโรป เรียกร้องให้ไทยเคารพเจตจำนงประชาชนชี้ พิธาต้องได้จัดตั้งรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฮดิ เฮาตาล่า รองประธานสหภาพยุโรป ได้ทวีตข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยแชร์ข่าวของเว็บไซต์ Euronews ที่นำเสนอข่าวของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว โดยระบุว่า ฉันขอเรียกร้องให้ทางการไทยเคารพเจตจำนงของประชาชนชาวไทย และผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลได้รับชัยชนะอย่างมีนัยสำคัญ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องได้จัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ควรจะถูกขัดขวาง ซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า หลักการต้องมี แต่ถ้าจะแถก็ให้เปลี่ยนเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะเข้าใจตรงกัน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โลกรู้แต่เราไม่รู้ อยู่ในกะลาสบายใจ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนเราไม่ว่าจะต่างชาติ เขาก็มีจิตที่ดีต่อบ้านเมือง แค่เขาน่ะมาเสนอมาพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ถือว่าตัวเขาเห็นคุณค่ากับประชาชน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศเรานั้นตัวตลกไปแล้วไทกัว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แถลงใน ทวิตเตอร์ ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วครับไม่ถือเป็นข้อเรียกร้องของรัฐสภายุโรปอย่างเป็นทางการถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ชาวประชาธิปไตยด้วยกันขอร้องมาช่วยก้าวไกลให้ได้จัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้ได้หน่อยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฝันจะเป็นจริงไหมเนาะรอลุ้นกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้ายังคิดว่าประเทศไทยยังปกครองตามระบบสากลเป็นประชาธิปไตยเผด็จการก็สมควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วเพราะมันไม่ได้แก้ไขอะไรได้เลยสิ่งที่กระทำมันมีแต่จะทำลายบ้านเมืองให้พินาศถดถอยลงครับ ความคืบหน้าวันนอเซ็นแล้วเรียกประชุมรัฐสภาโหวตนายกถกปิดสวิตช์สวสี่สิงหาคมนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาว่านางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการรัฐสภาได้ออกหนังสือด่วนมากที่สผศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ทับรห้าเรื่องการประชุมร่วมกันของรัฐสภาถึงสสและสมาชิกสว เนื่องด้วยประธานรัฐสภาได้มีคำสั่งให้นัดร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สามวงเล็บสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง วันศุกร์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้นสองอาคารรัฐสภาถนนสามเสนแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครโดยมีวาระเร่งด่วนสองเรื่องคือ หนึ่ง พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองเจ็ดสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและสอง ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อกับคณะเป็นผู้เสนอมาความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญนัดสามสิงหาคมถกรับไม่รับคำร้องปมมติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาโหวตนายกรอบสอง แหล่งข่าวจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่า ในวันที่สามสิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้พิจารณาหรือไม่หลังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งสามกรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เมื่อสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องทางธุรการเรียบร้อยแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเบื้องต้นจะออกได้สามแนวทางคือ หนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง สอง ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก สาม ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกไว้ก่อน ทั้งนี้เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเห็นว่าการดำเนินการให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการกระทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ไม่ใช่กรณีเสนอยติตามข้อ สี่สิบเอ็ด เพราะการเสนอรายชื่อบุคคล ได้รับการให้ความเห็นชอบนายกกำหนดไว้เฉพาะตามรัฐธรรมนูญและในข้อบังคับเป็นคนละหมวดกันดังนั้นการดำเนินการของรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมามีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งห้าเก้า และมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง และก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยหากปล่อยให้คัดเลือกเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดำเนินการต่อไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากต่อการเยียวยาจึงมีมติขอให้ศาลกำหนดมาตรการวิธีการชั่วคราวโดยขอให้สั่งชะลอการให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน ความคืบหน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญชงตุลาการพิจารณาปมมติสภาห้ามเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารข่าวระบุว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกาผู้ตรวจการแผ่นดินวงเล็บผู้ร้องยื่นคำร้องฉบับลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเอกสารประกอบคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านระบบงานคดีรัฐธรรมนูญอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม กรณีรัฐสภามีมติเรื่องการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่สองขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่คดีอยู่ระหว่างการดำเนินการทางธุรการของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเสนอคณะตุลาการพิจารณาต่อไป ฐาปณีให้ปากคำตำรวจปมเสนอข่าวหุ้นไอทีวียันทำหน้าที่สื่อไม่เกี่ยวการเมือง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สน.ทุ่งสองห้องนางสาวฐาปณีเอียดศรีชัยหรือแยมพร้อมนายจตุรงค์สุขเอียดอดีตคนข่าวไอทีวีนำหลักฐานคลิปวิดีโอเข้าพบพันตำรวจตรีอนุชิตชาติชูเหลี่ยม สวสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องตามหมายเรียกในฐานะพยานกรณีเปิดเผยหลักฐานการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีโต้แย้งกรณีกกต.ยื่นคำร้องขอศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้พ้นสภาพสส เนื่องจากถือหุ้นดังกล่าว นางสาวฐาปณีกล่าวว่าวันนี้มาเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกที่ทนายรัชพลศิริสาครเคยแจ้งความเอาผิดประธานการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีและนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะในข้อหาแจ้งความเท็จและปลอมแปลงเอกสารพร้อมนำคลิปที่รายการข่าวสามมิตินำเสนอเรื่องการประชุมผู้ถือหุ้นดังกล่าวนั้นว่าไม่ตรงกับเอกสารรายงานการประชุม พนักงานสอบสวนจึงออกหมายเรียกผู้สื่อข่าวที่มี รายงานดังกล่าวมาให้การซึ่งคาดว่าจะสอบถามเกี่ยวกับประเด็นการรายงานข่าวและข้อมูลเกี่ยวกับคลิป รายงานการประชุมซึ่งเป็นคลิปที่ได้บันทึกจากแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลมามีความยาวเพียงสามนาทีจากการประชุมทั้งหมดที่ใช้เวลาร่วมหลายชั่วโมงส่วนข้อมูลที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้อง ที่จะสืบค้นข้อมูลหาข้อมูลมาตรวจสอบเพิ่มเติม นางสาวฐาปณีกล่าวอีกว่าคลิปดังกล่าวนั้นก็มีเนื้อหาเป็นไปตามที่ได้รายงานข่าวไว้ซึ่งเราได้ตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนแล้วรวมถึงรักษาความปลอดภัยของแหล่งข่าวที่นำข้อมูลมาให้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเพียงแต่ทำหน้าที่สื่อ ส่วนตัวก็มีความฝันว่าหาก ไอ ที วี จะกลับมาดำเนินกิจการอีกครั้งก็อยากให้กลับมาอย่างที่เคยเป็นและเคยทำงานไม่อยากให้ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างไรก็ตามขณะนี้ ยังไม่มีอะไรมากระทบกับตัวเองแต่มั่นใจว่าอะไรที่นำเสนอด้วยความรอบคอบถูกต้องหากจะเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมที่จะได้รับการตรวจสอบกลับเช่นกัน